ใบเตยเรียนอะไร แล้วเรียนเพื่ออะไร
จัดท่านั่งซิทให้ถูกต้องไม่ใช่นั่งแบบพับเพียบ
เขาจะพับอ่ะ
รู้ไหม อันเนี้ยคือท่านั่งที่ผิด The wrong one.
คุณมาเรียนแล้วเอาความรู้อ่ะหนึ่งวันเนี้ยคือต้องเอาความรู้เยอะๆเลย แล้วกลับไปทำที่บ้าน คือเขาเรียนหนึ่งครั้งแต่คุณเอากลับไปทำเองได้ตลอดชีวิตอ่ะ
กรณ์เนี่ยจะมี ข้อใช้ของมันอย่างมันดูเล่นได้เหมือนกันหมดไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทุกอย่างเล่นได้ เล่น
สวัสดี ค่ะทุกคนตอนนี้
Take a time,
เราอยู่ที่คาสึบิเลียนนะคะ
no problem.
ที่ใบเตยใบตองเขามาเรียนบอล balance กันคือจริงๆอ่ะใบเตยอ่ะเขามาเรียนได้แบบได้นานแล้วนะหลายเดือนแล้ว
Okay.
แล้วก็เราก็มีแบบลงคลิปอะไรแบบลงไปในทางเพจแล้วก็ IG อย่างเงี้ย คนก็จะถามกันอยู่ว่า ใบเตยเรียนอะไร แล้วเรียนเพื่ออะไร คือแบบวันนี้เราก็เลยมีเพื่อนของเรา นี่ของเพจบูตะค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีน้องคากิแล้วก็หมูนุ่มที่เขาจะมีปัญหาเรื่องขามาเนาะเดี๋ยวเรามาอธิบายกันอีกทีนึง แล้วก็มีหมอกิติมาศักดิ์ค่ะ คุณหมอเจี๊ยบ MJ
มาช่วยถามคำถามเจ๊ไม่เคยดูเหมือนกันก็มาดูเขาสอนกันว่าเราทำอะไรกันบ้าง มันณปัจจุบันเนี้ยคือการรักษา มันไม่ได้จบอยู่แค่เรารักษา แต่ว่ามันมีอย่างบางเรื่องของการทำเช่นกระดูกหรือกล้ามเนื้อที่เราจะต้องใช้คนที่ช่วยเชี่ยวชาญมาช่วยทำแล้วมันก็คือเป็นเหมือนการฟื้นฟูกล้ามเนื้อกับกระดูกที่มีปัญหาอยู่ คือคนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเราก็มาฟังเขากันว่าเขาทำอะไรยังไงกันบ้างในตอนนี้
แล้วก็แนะนำค่ะ เจ้าของบ้าน <laughs> คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Yes, I own Kazberian company here in Bang Phlat district. Yeah, and basically here my job is dog fitness and a little bit rehabilitation as well.
ว่าตอนแรกเลยมันจะเป็นยังไง คือแบบมันจะต้องเข้ามาแล้วต้องทำอะไรบ้างในแต่ละขั้นตอนของเขาเลยให้ดูเคสนี้ก่อนเคสแรกว่าแบบนักเรียนใหม่อ่ะเขาจะต้องทำยังไง
ก็เดี๋ยวเราจะต้องทำเหมือน สอบถามแบบสอบถามกันก่อนนะคะ ก็เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่คุณนัทมาที่นี่
ได้ครับ
คุณครูต้องถามก่อนว่ามีอะไรยังไง
Okay, I have a lot of questions. When it happened?
เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
Yeah.
เริ่มรู้สึกว่ามันผิดปกติตั้งแต่เมื่อไหร่คุณนัทคือมันเดินแปลกๆ หรือเรารู้สึกว่าเราสังเกตได้ว่ามันผิดปกติเป็นมานานแล้วยังคะ
ที่ไปเที่ยวกันถูกไหมอ๋อ
สัก
ประมาณเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วครับ
Around 2 weeks ago that they started to notice that it was kind of strange.
Oh, really? 2 weeks ago?
Yeah.
How often is your dog exercised?
Two per week.
The treadmill.
Treadmill as well.
Using the
Okay.
ของคนหลักๆว่ายน้ำนะคะ แล้วก็
แต่ว่าอันเนี้ยคือเดินลู่วิ่งบ้าง แต่อันเนี้ยยังเด็กนะเลยไม่อยาก
โอเค
Okay, so since you visited here, I can clearly see that the dog has problem. If you want to rehabilitate, at first you have to have a diagnosis, medical cert. At first, go to, if orthopedic issue or physical problems, go to veterinarian, you get diagnosis, and you bring that diagnosis, then After that, I can design the rehabilitation program.
ฟังตั้งแต่เขาเล่ามาทั้งหมดอธิบายถามประวัติอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่วินิจฉัยโรคเองเลยเขาย้ำตลอดเวลาว่า ป่วยเธอต้องไปหาหมอก่อน เขาไม่ได้มีหน้าที่มาแบบว่าวินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไรหรืออะไรแล้วเอาคำวินิจฉัยของหมอที่เขาตรวจมาแล้วเนี่ยว่าเป็นโรคอะไรแล้วค่อยมาหาเขาเขาจะเป็นคนทำหน้าที่ในการวางแผนว่าอ๋อเราจะใช้การฟื้นฟูกล้ามเนื้อหรือกระดูกด้วยวิธีไหนแบบไหนดีบางคนก็ทำกันเองเสียบเป็นหมอจะไม่อยากให้ทำอย่างนั้นเพราะด้วยเหตุผลคือบางทีเราทำโดยที่เราไม่รู้อ่ะมันทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้นกว่าเดิม
หรือประวัติการ
มาก่อนถูกไหมครับ
ผล
รักษา
ตรวจ
วินิจฉัยโรคผลการตรวจเจออะไรเป็นแบบไหนอะไรคือปัญหาของหมาตัวที่มาหาเขาแล้วเขาจะเป็นคนออกแบบว่า
วินิจฉัยโรคตรวจสุขภาพ
จะใช้วิธีไหนในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อกับกระดูกที่มีปัญหาอยู่
อีกอันนึงเขาบอกว่าให้จัดท่านั่งซิทให้ถูกต้องไม่ใช่นั่งแบบ
อืม
พับเพียบ
เขาจะพับอ่ะ
รู้ไหม อันนี้คือท่านั่งที่ผิด the wrong one
Yeah, wrong.
This is a wrong position, right?
That's wrong. Yes.
this one
Position
นี่ถูกต้อง
Yes.
the correct one
This is the right one.
And you can clearly see dog can sit properly right now.
Yeah.
Yeah.
this one
Okay. Yeah, cannot, but dog can sit properly means you can fix the sitting position by exercise.
มัน
Your dog can do it. Okay. So you can train. Not only posture, many things in one time we have to concern about. This is individual training or individual rehabilitation program. That no. Yes, this is a training.
ก็คือต้องท่านั่งอ่ะต้องเวลาฝึกอ่ะเป๊ะ
Yes.
คือถ้าสมมตินั่งผิดท่าที่ลื่นแค่ครั้งเดียวอาจจะแบบมีปัญหาได้
ฝึกในที่ที่เหมาะสม
ใช่แล้วก็อยู่ด้วย
อยู่ด้วย
แบบไอ้นั่งท่าพับเพียบเนี่ยมันคือผิดปกติหรือเปล่าแกก็บอกว่า มันเจ็บอยู่มันถึงถ่ายไปอีกข้างหนึ่งเราก็ควรจะฝึกอ่ะมันกลับมา
มันมีทราย
ลงการนั่งถ่ายน้ำหนักให้มันถูกจุด
เพราะฉะนั้นก็คือเริ่มง่ายๆคือสังเกตน้องหมาที่บ้าน
นะคะ
ใช่
ก่อนกิจวัตรประจำวัน
ใช่ ใช่
คอยสังเกตคอยเอาใจใส่เขาดูก่อนว่าอาการเขาเป็นยังไงนิสัยเขาเป็นยังไง
ใช่ ใช่
มีอาการเบื้องต้นมั่งไหมที่เราคุยกันมาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วก็จะได้มาเริ่มฝึกในท่าที่ถูกต้องเริ่มให้ถูกต้องแล้วก็จะได้มีชีวิตที่ถูกต้อง
ใช่
คือเราลองฝึกอะคือถ้าใครเคยเห็นคลิปมันจะมีคลิปที่เราแบบทำคอกเองอะไรเงี้ยคือเพราะว่าครั้งแรกเรามาเรียนแล้วเรารู้สึกว่า fail มันรู้สึกว่าเออเสียตังค์ไปแล้วมัน fail อะเพราะว่ามันเหมือนหมาเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ครูเขาจะ train มาให้เราเลยว่าคุณจะต้องไปฝึกแบบนี้นะเราก็กลับบ้านแล้วเราทำการบ้านเป๊ะๆเลยว่าแบบเอ้ยเราทำแบบนี้ทำแบบนี้คือการที่หมาเขาจะต้องรู้ positioning อะว่าเขาจะต้องเดินยังไงเราเริ่มจาก basic อย่างนี้เลยเหมือนกันว่า พื้นตรงไหนที่หมาจะต้องเดินเพื่อให้เขารู้ตำแหน่งและว่าเขาจะต้องฝึกตรงนี้คืออันนี้เริ่มแรก basic เลย
ในที่คุณคาสึพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาที่มา train กันเนี่ยนะคะ กลับไปบ้านเนี่ยเขาสอนแล้วเนี่ยเรากลับไปบ้านอ่ะเราสามารถที่จะกลับไปฝึกสุนัขอ่ะได้แบบที่เขาทำหรือเปล่า
ว่ากลับไปทำการบ้านหรือเปล่า
ต้องทำการบ้านด้วยแล้วเราต้องควบคุมหมายถึงว่าฝึกหมาของเราทำอย่างที่เขาสอนนะได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเนี่ยมันคือสองส่วนหมาด้วยเจ้าของด้วยต้องช่วยกันทั้งสองอย่าง หลาย ๆ ครั้งมาฝึก fail เจ๊ว่าประเด็นมันน่าจะมาจากตรงนี้เรา
เราอะไม่มีวินัย
ตัวเราตัวเจ้าของที่ไม่มีวินัยค่ะ
อืม ใช่เพราะสุดท้ายก็คือเขาไม่ได้บอกหรอกว่าคุณจะต้องมาเรียนทุกอาทิตย์แต่คุณมาเรียนแล้วเอาความรู้อะหนึ่งวันเนี้ยคือต้องเอาความรู้เยอะๆเลยแล้วกลับไปทำที่บ้านคือเขาเรียนหนึ่งครั้งแต่คุณเอากลับไปทำเองได้ตลอดชีวิตอะแต่ละครั้งที่เอามารวมๆกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ละครั้งก็คือมันเรียนแล้วอะอันเนี้ยคลาสนี้เป็นสอนอย่างนี้คลาสนี้เป็นสอนอย่างนี้ถึงบางทีอะมันเป็นเหมือนแบบสอนเหมือนกันนะแต่คุณโฟกัสคนละอย่างวันเนี้ยคุณเขาให้ฝึกโฟกัสสมองไปที่ขาไปที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกัน
ใช่
สุดท้ายมาอยู่ที่เราอ่ะเป็นพ่อแม่มันจะต้องมีวินัยที่จะต้องสอนฝึกลูกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
You see a lot of toys in the market.
Yes.
So the question is, if we want to just buy one of the equipment and doing as own, can we do that? Or is it too dangerous to do by ourselves just doing that?
Yes, actually, as you see that I am using Fitbars, right?
Yeah.
Yeah, but this is just equipment, and each equipment, as you see, has each functions. So, who buy it? Who buys the Fitbars or no? You have to understand why you use it. And of course, the condition example, I cannot give to Munum immediately to go on to the Fitbars, because at first we have to check everything first, okay? Secondary, how much I can put the load on Munum. This is very important. So this is not about circus training. This is about rehabilitation exercise or therapeutic exercise for healthy dog. Of course, you can enjoy, but you have to know the dog and the dog condition as well, and dog behavior as well.
ก็อุปกรณ์ในที่เราเห็นมีหลายอย่าง เวลาที่เรามาพาหมาหนึ่งตัวเนี่ยมาฝึกใช้อุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยเราจะต้องดู สภาพของตัวสุนัขของที่มาอยู่ด้วยว่า มีปัญหาอะไรอยู่ไหมแล้วก็เล่นกับอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ฝึกอุปกรณ์ชิ้นนั้นได้หรือไม่ไม่ใช่หมายความว่าทุกๆชิ้นที่เราเห็นในเนี้ยทุกๆตัวเล่นได้แต่ละชิ้นจะมีการใช้ฟังก์ชันในการใช้งานที่แตกต่างกันไป ต้องดูด้วยและก็ต้องดูสภาพของตัวสุนัขเองด้วยว่า ในตัวสภาพของสุนัขตัวนั้นๆเนี่ยมีปัญหาอะไรเล่นชิ้นนั้นๆได้ด้วยหรือเปล่าฝึกชิ้นนั้นๆได้ด้วยหรือเปล่า
ก็วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวให้คุณหมอเจี๊ยบเขาอธิบายให้อีกทีนึงว่าแบบสรุปโดยรวมเป็นทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ วันนี้เรามาดูภาพรวมๆแล้วก็มาดูตั้งแต่นักเรียนที่ไม่เคยทำแล้วก็นักเรียนที่เป็นนักเรียนประจำที่เคยทำอยู่นะคะก็ เราก็จะเห็นว่าโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่เราเห็นนะมันดูเหมือนน่าสนุกหลายหลายอันเลยแต่การใช้ทุกๆอย่างต้องใช้อิงอยู่บน ต้องใช้เป็น ดูความปลอดภัยของสัตว์เป็นหลักด้วยนะคะไม่ใช่หยิบมาใช้ฝึกได้ทุกๆอย่างไปแล้วก็แต่ละอุปกรณ์เนี่ยจะมี ข้อใช้ของมันที่แตกต่างกันไปดูเห็นมันแบนๆมันกลมๆมันเอียงมันเป็นลูกเหมือนโดนัททุกอย่างมันดูเล่นได้เหมือนกันหมดไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ทุกอย่างเล่นได้เล่นจะต้องอิงอยู่ที่เรามีพื้นฐานรู้ด้วยว่าใช้แล้วแต่ละชิ้นให้ประโยชน์อะไรช่วยอะไรฝึกยังไงนะคะเอามาหยิบจับเล่นเอง ถ้าโดยส่วนตัวคิดว่าไม่ควรซึ่งเจ๊ยบก็คิดว่าคาสือน่าจะคิดเหมือนเจ๊ยบเหมือนกันว่าไม่ควรจะอยู่บนผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้แนะนำการใช้ในแต่ละอุปกรณ์นั้นให้ดีขึ้นไปแล้วใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับมันสูงสุดจะดีกว่านะคะ
So from me, always safety first. This is a priority. And of course, handlers or providers, they have to understand why you provide that kind of exercise, why you do so. They have to understand, no? This, why you give this kind of exercise, why you give that kind of exercise, why use this equipment, why use that equipment. Providers, they have to, of course, they have to understand, they have to know. Okay, so thank you very much.
นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทั้งหมดก็คือได้สาระความรู้คือจากหลาย ๆ เพจเนาะจากน้องหมาตัวเล็กน้องหมาตัวใหญ่ หมาที่เคยเรียนกับหมาที่ไม่เคยเรียนอะไรเงี้ยก็มีประโยชน์มากๆยังไงก็ขอบคุณหมอเจี๊ยบแล้วก็คัตสึมากค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่นัทด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย
คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเล่นไปเพื่ออะไรนะไออุปกรณ์อย่างเงี้ยแต่ก็ พอจะเข้าใจว่าแบบเออมันคือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ แต่พอมาเรียนปุ๊บเรารู้แล้วว่าแบบเออต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป concern เรื่องการบาดเจ็บก่อน คือต้องระวังอย่าให้เกิดการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งมันเป็นความรู้ใหม่จริงๆนะจากท่านั่งที่ถูกต้องก่อน พอนั่งถูกต้องยืนถูกต้องเออแล้วค่อยค่อยๆอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับคล้ายๆเหมือนคนที่จะเล่นพิลาทิสนะครับ เราเห็นดาราเขาเล่นแบบห้อยหัวอุ้ยเราอยากไปห้อยหัวด้วย ไปห้อยปุ๊บเราอาจจะทำไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไม่แนะนำคือหมาผมอะผ่าหลังมาสองรอบ ผมจะให้ทำกิจกรรมแต่ละอย่างผมกลัวมาก ครั้งนี้ผมก็กลัวทุกอย่างมันต้องแบบช้า slow but sure ครับนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ